คักว่านี่แหมมัก
เอ้ยถอยหลังเออ
ต่อยโอ้ย เอาแก้กันนะวะเนาะ
เออเขาแก็บ
สุดยอดเลยมีกาแฟไหมเขาไหม
อะ
เฮ้ยมันมันแห้งไรจะแห้งน้อยไปนั้น
จะเอาเอ็มร้อยก่อนไหมเอาเอาเอ็มร้อยก่อนไหม
เออ
เออหรือจะเอาเย็นเทียนไหม
มันบักคักว่า
สุดยอดเลยพอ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 
เออคือแต่ลุงโอ๋
พอปล่อยมือปล่อยมือก่อน
ปล่อยปล่อยมือก่อน ปล่อยมือก่อนมันชนแล้ว
เออมา เออ เดินตามลุงหัวมาอีก
เอ้ย
มาอีก มาเอาอีก
สุดยอดพ่อแม่พี่น้อง
มาเอามาเอา
พี่น้องเอ้ยเบิ่ง
มาเอามันเลี้ยวเลยตัวนี้
มาแม็ก
ลูกชายข่อยมาเฮ็ดงาน
ตั้งใจทำงานได้ไม่งั้นตกงานได้หรอกเรามีตัวแทนไหม
เพิ่นน่ะมาดคือบักคักแด่ลุงโอ๋
มา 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 มา
เฮ้
มา เขามาจับ
ย
แกพ่อใหญ่หัวแกลุงหัว
เขาไปจับ
เอา
ฟ้าวฝึกไว้เด้อจังน้อยลุงโอ๋เกษียณได้ล่ะเอ้ย
ถอยถอยด้วยถอยด้วยเดี๋ยวไปเอาดึงตัวนี้ก่อนดึงดึงเอาดึงตัวไปถอยถอย
บอดึงน็อตดึงดึง ถอย
ถอยถอยด้วยโอ้
ไป
โอ
สุดยอด้เลยโอ้ย
ไปไปคนเดียว
ไม่เป็นตาสบายแท้
ไปเขาคนเดียว
โอ้ย พอดีเลยลุงจะไปเลี้ยงวัวแล้วเอาทำเองเด้อ บ๊ายบาย
ฟ้าวเอาวิชานำลุงโอ๋เด้อ
แกแกหน่อยนมนิ้ว แกลุงโอ้ยเลยไปกลับบ้านแล้ว